วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งจ้า วันนี้พาน้องเจฟฟี่นะคะ แล้วก็พี่ฟาง พี่เฟย์ มาดูช่างทำนะคะ บ้าน ตาบ้านยายเนาะ แล้วก็พาน้องเจฟ พี่ฟาง พี่เฟย์มาเล่นกองทราย นี่เลย น้องเจฟปีนขึ้นไปแล้ว น้องเจฟปีนขึ้นไปแล้ว มีพี่ฟางพี่เฟย์พานำเล่น นี่ น้องเจฟมีอะไรด้วยลูก มีช้อนด้วยเหรอครับ นี่ช้อน เอาช้อนตักทรายไปแล้ว วายอย่าไปอย่าไปปาขึ้นหัวลูก นี่มีพี่ฟางนั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีพี่เฟย่าใส่ชุดกระต่าย วันนี้น้องเจฟเพื่อนเล่นเยอะเลย วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พามาเล่นข้างนอก นี่นะคะก็เป็นสถานที่วันนี้ที่น้องเจฟมาออกนอกสถานที่นะคะ ตรงนี้ก็กำลังทำถนนสี่เลนเลย นี่บรรยากาศหลังฝนตก ทางก็จะเฉอะแฉะหน่อย นี่ โอ้โห อันนี้อะไรคะพี่ฟาง
ไอติม
ไอติมนะคะ ไอติมของพี่ฟาง ขายแก้วเท่าไหร่คะ ขายแก้วเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
แก้วละห้าสิบ โอ้แพงมากเลย พี่เฟย์จะทำอะไรขาย พี่เฟย์จะทำอะไรขายคะ
พี่จะทำ
พี่จะทำอะไรคะ
พี่จะขายผัก
พี่จะขายผักโอเค พี่เฟย่าขายผักนะคะ น้องเจฟขายอะไรครับลูก
พี่เอาเอาผักมาขาย
เอาผักมาขายให้น้องเจฟ น้องเจฟจะขายอะไรครับลูก น้องเจฟขายอะไรลูก หน้าแย่แย่โอ้โห ดู ดูสภาพนะ สภาพขาน้องเจฟ โอ้โห เปื้อะเปื้อนมากวันนี้วันฝนตกนะคะ วันฝนตก เลอะเทอะมาก เด็กๆเลอะเทอะมากเลย วันนี้เราไม่มีอุปกรณ์ของเล่นนะ แต่ว่าเราจะมีของเล่นธรรมชาติ แบบของพี่ฟางนี่เป็นไง ถ้วยไอติมคืออะไรคะพี่ฟาง
ไม้ไผ่
คือไม้ไผ่ค่ะ พี่ฟางยิ้มฟันหล่อเลย ขายอะไร พ่อค้าขายอะไร
อี
ขายนี่ พี่เฟย์ขายอะไร
อันนี้เป็นหมูค่ะอันนี้ก็เป็นผักที่ทำ
อ๋อ เป็นหมูกับผักไหนขอดูหมูหน่อยค่ะ
ค่ะ
หมูเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ เออ
หมูทำมาจากอะไรคะพี่เฟย์
เออ
ทำมาจากก้อนหิน
ใช่ค่ะ
ให้น้องเจฟเป็นคนซื้อเป็นลูกค้านะคะ
โอเคพี่มาซื้อค่ะงั้นพี่ไปวางไว้เลยนะ
โอเค น้องเจฟเดินมาแล้ว ลงมาแล้วลูกค้าลงมาแล้ว อันนี้บรรยากาศที่ร้านค้า ร้านค้าขายไอติมทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็ร้านขายหมูของพี่เฟย่าทำมาจากก้อนหินนั่นเอง โอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นร้านขายหมู ลูกค้าปีนขึ้นไปบนภูเขาแล้ว ปีนขึ้นไปแล้ว มีแม่ค้าอยู่ข้างบน แม่ค้าขายไอติมอยู่ข้างบน ลูกค้าเดินขึ้นไปแล้วไต่เขาขึ้นไปแล้วเงาะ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 เฮ้เฮ้เฮ้แม่ค้าขายไอติม โอเค อันนี้สไลเดอร์เสร็จแล้วใช่ไหมเอา present สไลเดอร์หน่อยพี่เฟย์ว้ายลงมาแล้ว ไหนลองอีกสิลองอีกสิลองอีกหนึ่งทีว้ายพี่ฟางพี่ฟางหน้าทิ่มลงมาแล้ว อันนี้คือสไลเดอร์
ที่แบบ
สไลเดอร์แสนสนุกโหอันนี้คือสวนสนุกของพี่เฟย์เลยนะ ผลิตเองเลยนะคะ โอ้โหทำแบบว่าจอมพลังมากสมกับช่องเจฟฟี่จอมพลังมากๆเลย นี่น้องเจฟขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว ขึ้นไปอยู่กับพี่ฟางได้แล้ว โอ้โหขนาดกองทรายเป็นภูเขาขนาดนี้ พี่ฟางกับน้องเจฟฟี่ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้เลย โอ้โหสุดยอดมากเลย พี่ฟางทำอะไร
ทำกบขา
ทำกบขา โอ้โห แล้วทีนี้จะเดินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทีนี้จะเดินออกได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยน้องเจฟช่วยพี่ฟางหน่อย น้องเจฟไม่สนใจเลย
ขาตี
นี่ อันนี้ข้างบนภูเขาก็จะเป็นพี่ฟางกบขาอยู่ เดี๋ยวมาดูพี่เฟย์กัน พี่เฟย์กำลังผลิตสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่น
เราก็ต้องทำขีดตรงนี้
น้องเจฟไต่ขึ้นภูเขาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะมาทำที่ปีนเดี๋ยวพี่เฟย์จะมาทำที่ปีนป่ายตรงนี้ให้น้องเจฟปีนอีกนะคะ
น้องเจฟไต่ขึ้นภูเขาแล้ว อ๋อโอเค พี่เฟย่าจะมาทำที่ปีนป่ายตรงนี้ให้น้องเจฟลงและขึ้นได้เลยครับ โอเค
เดี๋ยวเราก็ต้องทำ
น้องเจฟจะรอเล่นนะครับ อันนี้น้องเจฟขึ้นไปอยู่บนภูเขาอีกแล้ว พี่เฟย์พี่เฟย์ทดสอบสไลเดอร์ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าทดสอบให้ดูหน่อยว่าลื่นได้หรือเปล่า พี่เฟย์ลองทดสอบสไลเดอร์ให้ดูหน่อย
ค่ะ
โอเค ไหนสไลด์ลงมาเลย สไลด์ว้าวสุดยอด โอเคได้ผลไหม
ตรงนี้แข็งแรงมากค่ะทุกคน
โอ้โห ตรงนี้แข็งแรงมากเลยนะคะทุกคน โอเค สไลเดอร์สำเร็จแล้ว อันนี้พี่ฟางติดกับแล้วออกไม่ได้เลย น้องเจฟช่วยพี่ฟางหน่อยเร็ว ช่วยพี่ฟางหน่อย พี่ฟางลุกไม่ได้แล้ว ช่วยพี่ฟางหน่อย เร็วเร็ว ยกพี่ฟางขึ้นมา พี่ฟางติดกับดักแล้ว เร็ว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 
นี่นี่
เร็วเร็ว โอ้โห ช่วยซ้ำเติม น้องเจฟไม่ช่วยพี่ฟางเลย อันนี้พี่เฟย์กำลังทำอะไรคะ
สไลเดอร์ค่ะ
สไลเดอร์ค่ะ โอเค น้องเจฟเล่นสไลเดอร์ไหมครับ น้องเจฟไม่สนใจเลย น้องเจฟตักทราย น้องเจฟชอบตักทรายนะครับ อันนี้พี่เฟย์กำลังผลิตสไลเดอร์ใช่ไหม นี่สไลเดอร์นะ ทำด้วยมือนะคะ อันนี้พี่ฟางกำลังทำอะไรคะ
ทำไอติมชีส
ทำไอติม อันนี้มันคือไอติมอะไรคะ
ชิปช็อกโกแลต
คลิปช็อกโกแลตนะคะ อันนี้น้องเจฟกำลังทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
อ้าวจะนอน
อ้าวอ้าว อ้าว แล้ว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  อันนี้น้องเจฟจะนอนแล้ว นอนไม่ได้นะครับ เด็กๆ เดี๋ยวทรายเปื้อนหัวนะครับ นอนไม่ได้นะครับ อันนี้กำลังผลิตสไลเดอร์ เดี๋ยวเราจะมารอชมสไลเดอร์พี่เฟย์กัน
เราต้องทำตรงนี้ไว้กั้นด้วยนะคะ
อ๋อ เราต้องทำตรงนี้ไว้กั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเอาไว้ตกเดี๋ยวจะตกไปตรงหินนะคะ
อ๋อ โอเค เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม โอเค โอเค ได้ เดี๋ยวเราจะมารอเล่นสไลเดอร์ของพี่เฟย์กัน หุย อันนี้เอาหินมาทำอะไรคะ
เอาหินมาทำเป็นเกล็ดเพราะว่า ขี้เกียจวาดไม่อยากวาด
อ๋อ อันนี้เอาหินมาทำเป็นเกล็ดนางเงือก โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ เหมือนเกล็ดนางเงือกจริงๆเลยอะ ยอดมากเลย
ตรงนี้นะคะ
โอ้ มีเกล็ดนางเงือกด้วย อันนี้คือแบบว่าทำง่ายมากเลยนะ
ค่ะ
มากกว่าแบบว่าเอาไม้มาขีดขีดทำเป็นเกล็ดอีกนะ แล้วก็สวยกว่าด้วย โอ้โห โอเค โอเค อันนี้คือแบบว่าไอเดียดีมากเลยนะคะพี่ฟาง
ทุกคนก็เป็นประมาณนี้ที่เราทำได้นะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้คือแบบว่านางเงือกแบบมีเกล็ดระยิบระยับมากเลยนะคะ
ให้หินไปเยอะ
อันนี้ก็สามคนช่วยกันทำ
เกล็ดฟ้า
มีน้องเจฟฟี่ พี่เฟย่า แล้วก็น้องฟางช่วยกันทำเกล็ดนางเงือก ก็เริ่มใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เกล็ดนางเงือกวันนี้แบบสวยงามมาก ไอเดียดีมากเลยนะคะพี่ฟาง อันนี้ใครเป็นคนต้นคิดคะเนี่ย
หนูเลย
อ๋อ พี่ฟางเป็นคนต้นคิด โอเค โอ้ อันนี้มันเป็นอ่าส่วนประกอบอะไรบ้างคะพี่ฟาง
อันนี้เป็นไข่มุกของนางเงือก
โอ้โห สุดยอดมาก
แล้วก็อันนี้เป็นเกล็ด
อุ้ย คือดีอ่ะ
อืม
มีเกล็ดแล้วก็มีไข่มุกของนางเงือกด้วยใช่ไหมที่แบบว่าอยู่ในทะเลจะมีไข่มุกทะเล
ใช่ ใช่เลย แล้วพี่ฟางขาไปหา เอ้า อยู่นี่เหรอ ไปเนี้ย
อันนี้เกล็ดเราเอามาจากที่ไหนหรือว่าเราผลิตเองคะ
เราเอามาจากต้นไม้ข้างๆเลยอ่ะ
นี่ อันนี้ก็คือต้นสะเดา หาเกล็ดได้ง่ายมากเลย เกล็ดจากธรรมชาตินะคะ
ใช่แล้วค่ะเก็บ